ราหูถีบก่อนย้ายร้ายหรือดี ตั้งใจฟังให้ดีนะครับอีกไม่กี่วันดาวราหูก็จะย้ายแล้วนั่นก็คือในวันที่17 ตุลาคม ราหูสถิตอยู่ที่ ราศีเมษนะครับเป็นเวลาปีครึ่งก่อนหน้านี้แล้วก็จะย้ายนะครับไปอยู่ที่ราศีมีนอีกปีครึ่ง และสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นส่งผลเช่นไรอ้าวตั้งใจฟังให้ดีนะครับราหูมีอัตลักษณ์ลักษณะไม่เหมือนดาวอื่นๆเลย แล้วก็มีไม่กี่ดวงนะครับที่ถีบก่อนย้ายคนอื่นเขาก็ปกติหรอกแต่ราหูเนี่ย นะฮะนึกว่าตัวเองเป็นสไปเดอร์แมนเว้ยต้องถีบก่อนย้าย เอาเข้าไปนะครับส่งผลอย่างไรล่ะกับชาวลัคนาราศีกรกฎกับ4ข้อหลักๆตรงนี้ข้อที่1คุณจะมีโชคลาภหรือลาภลอยแน่ๆก่อนที่ราหูจะย้ายและหลังที่ราหูย้ายไป บางส่วนนิดหน่อยก็ไม่หน่อยนะก็พอสมควรอยู่นะครับเสี่ยงโชคไว้เลย นะมีโอกาสได้โชคดีราหูย้ายไปอยู่ในเรือนที่9เขาเรียกว่าเรือนอะไรเรือนสุภะ นะครับข้อที่2จึงหมายถึงธุรกิจต่างประเทศดีมากใครจะมีการติดต่อซื้อขายกับประเทศจีน ญี่ปุ่นไต้หวันฮ่องกงสิงคโปร์อะไรก็แล้วแต่นะแถบเอเชียเรานี่แหละล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จทั้งสิ้นเผลอๆช่วงก่อนที่จะย้ายและหลังที่จะย้ายเนี่ยจับตลาดถูกเนี่ยรับทรัพย์เลยนะ จริงนะเฮงเลยเนี่ยไม่อยากจะพูดเฮงเลยอ่ะนะครับข้อที่3นะครับเหนื่อยภาระโคตรเยอะงานทำหลายอย่างต้องมี10มือ10หน้าเหมือนทศกัณฐ์นะถึงจะทำทันนั่นน่ะเพราะว่าหลายอย่างมากที่ต้องจัดการต้องทำไปดูให้ดีนะครับมีไอ้นู่นไอ้นี่ต้องจัดการทำหลายอย่างมากเลยเหนื่อยแต่ว่าได้เงินดีมากนะฮะเนี่ยคือชัดเจนที่สุดนะฮะ อีกข้อหนึ่ง โดดเด่นเหมือนกันโดดเด่นมากๆนั่นก็คือฟังให้ดีนะ มีโอกาสที่คนจะเข้ามาชักจูงให้ไปทำงานหรือธุรกิจหรือจ็อบเล็กจ็อบน้อยที่ไม่ค่อยเปิดเผยหรือออกเทาๆที่บอกเนี่ยไม่ได้ผลักดันไม่ได้ยัดเยียดไม่ได้แนะนำให้ไปทำเลยนะแต่เราพยากรณ์กันตามดวงว่าคุณมีโอกาสเจอสิ่งเหล่านี้ นะมีโอกาสจะเจอสิ่งเหล่านี้มีโอกาสที่จะ จู่ๆก็จะมาชวนเราไปทำซะอย่างนั้นแหละ เอาเข้าไป นะฮะ และนี่ก็คือราหูนะครับตามคุณสมบัติตามอัตลักษณ์ของดาวราหูที่จะมีการขยับย้ายตรงนี้ นะราหูก็ไปโยกกับดาวมฤตยูด้วยแล้วก็ไปโยกกันในลักษณะที่เรียกว่ามฤตยูเองก็โยกหลังลัคนาราศีกรกฎ แถมอีกนิดนึง ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกรกฎแล้วอยากจะทำธุรกิจออนไลน์นะจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องมาตั้งนานแล้วไม่ทำหายสักทีลุยเลยทีนี้แหละช่วงที่กำลังถีบเนี่ยแหละกำลังดีเลย กำลังถีบก็หมายความว่าสิ่งที่จะได้มานั้นคูณ2คูณ3คูณ4เข้าไปไอ้ที่ดีก็คูณเข้าไปเอาไอ้ที่ไม่ดีก็แมงกระซวยนะสิ นี่แหละคือสิ่งที่ต้องดูให้ดีนะครับทุกอย่างในทางโหราศาสตร์มันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันอยู่ที่ดาวที่ไปสัมพันธ์ กับดาวอื่นๆและดวงของแต่ละบุคคลแต่ก็เอาเถอะนะเนี่ยแหละคือคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุด4ข้อที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับนะครับอิทธิฤทธิ์ฤทธิเดชของ ราหูที่จะมีการขยับย้าย ในวันที่17ตุลาคมจริงๆซินแสหมิงพยากรณ์รายละเอียดไปให้หมดแล้วนะครับเรื่องที่ดาวราหูจะย้ายพยากรณ์ไปตั้งนานแล้วด้วยแต่อันนี้มาพยากรณ์ให้เฉพาะอีกครั้งหนึ่งก่อนราหูจะย้ายจะมีการถีบก่อนเนี่ยแหละสิ่งที่โดดเด่นและเห็นได้ชัดเจนที่สุดนะครับ